อยากรู้อยากเล่าตอนการเก็บขยะช่วงที่2ขยะถูกจัดการตามประเภทต่างๆ และมักจะมีการแยกประเภทเพื่อการกำจัดที่เหมาะสมดังนี้ ขยะทั่วไปจะถูกทิ้งในถังขยะทั่วไป ซึ่งจะมีการเก็บโดยบริการจัดการขยะของเทศบาล และอาจถูกนำไปเผาหรือฝังกลบในที่ทิ้งขยะ กระดาษและกล่อง ควรทิ้งในถังขยะกระดาษ หรือจุดรับขยะกระดาษ ซึ่งจะถูกนำไปรีไซเคิล แก้วนำไปทิ้งในถังขยะแก้วโดยแยกตามสีขาว เขียว น้ำตาล และจะถูกนำไปรีไซเคิล พลาสติกและโลหะ ทิ้งในถังขยะสีเหลือง หรือถุงขยะสีเหลือง ซึ่งจะถูกแยกและนำไปรีไซเคิล ขยะอาหาร ทิ้งในถังขยะอินทรีย์ ซึ่งจะถูกนำไปทำปุ๋ยหมัก หรือผลิตก๊าซชีวภาพ ขยะอันตราย เช่นถ่านไฟฉาย ยา หรือสารเคมีควรทิ้งในจุดรับขยะพิเศษที่กำหนด การจัดการขยะอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ดังนั้นควรตรวจสอบข้อมูลจากเทศบาลหรือเว็บไซต์ของเมืองเพื่อแน่ใจว่าคุณทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ในธรรมชาติมีขยะเพียงเล็กน้อย เนื่องจากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อยู่ในธรรมชาติ จะช่วยย่อยสลายขยะธรรมชาติให้กลายเป็นปุ๋ยที่มีค่าแก่พืช หลักการนี้เรานำมาใช้กับขยะจากสวน และขยะจากครัวผู้ที่มีสวนสามารถเก็บขยะเหล่านี้ไว้ในกองปุ๋ยหมัก หรือถังปุ๋ยหมักได้ กองปุ๋ยหมัก หรือถังปุ๋ยหมัก คือระบบสำหรับการจัดการขยะชีวภาพ เพื่อเปลี่ยนขยะอินทรีย์ให้เป็นปุ๋ยหมัก ซึ่งมีสารอาหารที่ดีต่อดินต่อไปนี้คือการอธิบาย กองปุ๋ยหมัก เป็นกองของวัสดุอินทรีย์ที่ทิ้งไว้เพื่อให้เกิดการย่อยสลายตามธรรมชาติ เช่นขยะจากสวน ใบไม้ หญ้า กิ่งไม้ และขยะจากครัว เศษผลไม้และผัก กองปุ๋ยหมักมักจะวางไว้ในสวน และต้องมีการพลิกกลับเพื่อกระตุ้นกระบวนการย่อยสลาย ถังปุ๋ยหมักเป็นภาชนะที่ออกแบบมาสำหรับการรวบรวมและย่อยสลายขยะอินทรีย์ โดยมีหลายรูปแบบเช่นถังหมุน กล่องหมัก หรือถังปุ๋ยหมักสำเร็จรูปถังเหล่านี้ ช่วยในการจัดการขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ในทั้งสองกรณี ขยะจะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์หนอน และสิ่งมีชีวิตในดินอื่นๆ ปุ๋ยหมักที่ได้สามารถใช้เป็นปุ๋ยธรรมชาติในการปรับปรุงคุณภาพดินและส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้